ไปกองไตจำปา
อ๋อ
ของบ้าน
อ๋อของพ่อภัยจำปาเหรอไอ้ที่อบดูอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ผมเป็นวัน
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ตัวจริงอยู่นี่นี่พ่อพ่อไอ้อบพ่อไอ้อบ
ตัวจริงเสียงจริง เออตัวจริงเสียงจริง
พ่อไอ้อบเออเดี๋ยวไปไลฟ์เดี๋ยวไปไลฟ์เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวไปหาเจ้าอบดิ อ่า
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
แต่อบมันมันมันยึดช้างพ่อมาใช่ไหม แหม
เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกันได้นะคะ
ไอ้เจ้าอบนี่ไม่ได้เรื่องแล้วต้องไปจัดการไอ้อบแล้ว เอออ๋อแต่ของจำปาจำปาเขาเขาเขาสวยนะพ่อนะเขาสวยเขาสูงใหญ่ ช้างแต่ละเชือกเขาจะมีความหล่อต่างกันไง เออเขาจะมีความหล่อที่ที่ เขาเขาจะเหมือนกับคนนะพ่อนะหน้าตาก็จะจะไม่เหมือนกันถ้า
สวัสดีค่ะ
จะ
สังเกต
จะจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ใช่ใช่เขาจะมีเอกลักษณ์เขานะ ไหนอะมีของดีอะไรให้ผม เห็นฟักฟัก
ไม่มี
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้า
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เออ
ไอ้พูดไอ้พูดน่าดูเลยว่ะ
แม่ เออเห็นเห็นฟักกระเป๋าล้วงกระเป๋านึกว่าจะให้ของดีเหรอ
มี
แม่ <laughs> เหรอ <laughs> เออช้างเขาก็ แต่อันนั้นช้างเขาเขามีมีงานมีงานหน่อย
คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะคะ
นายกับนาย
หนึ่งขนายใช่ไหมอ๋อ
ผมไม่ใช่นาย
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าช่างโดเรียกขนาย
อ๋อถ้าถ้าสีดอนี่เขาจะเรียกขนาย
ครับจะเหมือนเหมือน
ไม่มีงาไม่มีงา
อ๋อเขาเรียกขนาย
เรียกช่างพาย
ถ้าทาง
ถ้าช้างพายจะมีงาอืม
คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่จ๋าทุกท่านเลยนะ
แต่เขาก็อยู่กันได้รวมกันได้ใช่ไหมพ่อ
จะรวมได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณแม่จ๋า
อ๋อแต่แต่เขาก็ไม่ไม่ทะเลาะกันนะนะ
ระวังเอาครับ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลย
บ้านต้องระวัง
อ๋อต้องคอยระวังใช่ไหม
นะคะ ป้อนเพิ่มเติมได้นะคะคุณพ่อคุณแม่
แต่ก็ต้องต้องมีบ้างอะไม่ถูกกันนะพ่อนะ
เรามีบ้าง
เออแบบ
มีบ้าง
มันมันไส้มันไส้
สวัสดี
<laughs>
คนที่มา
อ๋อ เออ แต่โดโด้เขาหล่อโดโด้เขาหล่อนะ อ่านะสวัสดีทั้งร้อยกว่าท่านนะครับเนื่องจากว่ามุมเนี้ยแสงมันอาจจะไม่ชัดนะต้องขออภัยนะเพื่อนนะ
ครับเลยเหลือครับเลย
มันจะออกเหมือนเหมือนเงาเงาสักหน่อยหนึ่งนะ
เพิ่มเติมได้นะคะ
ดี
มันจะออกแบบเงาเงาอ่ะนะครับเออ เขามีระเบียบมากเลยครูสิงห์มีน้ำมัน ที่พี่แซมกับน้ำมันผูกทองใบสนใจติดต่อครูสิงห์อ๋อ
เวลาออกน้ำมัน
อ๋อน้ำมันออกขมับ อืม ผมได้แล้วพี่แดงไอ้ไม่ใช่แดงผมได้น้ำมันมาขวดหนึ่งแล้วพี่หนู พี่หนูเขาไปทำบุญแล้วก็ให้มา อ่าได้ได้มาชุดหนึ่งอ่ะนะ ตอนเนี้ยได้ของดีเยอะมากเลยแฝนไม่ทันแล้วบอกตรงเลย นะอืม เมตตามหานิยมอ๋อถือว่าเป็นน้ำมันตกมันอ๋อเป็นของพุทธคุณเหรอ เออใช่ใช่ตอนนี้ผมได้มาแล้วแต่ผมก็เก็บอยู่ที่บ้านเนี่ย
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
นะจะเอาไปใช้กับใครครัวเดี๋ยวสาวหลงเลยนะพ่อนะ
โอ้ตลาดเริ่มวายแล้ว สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ
เออ อยู่อยู่คนเดียวดีกว่านะพ่อนะ
ใช่
มาพูดคุยได้นะคะคุณพ่อคุณแม่
มีเมียแล้วปวดหัว
เออยุ่งเลย
มีเมียก็ปวดหัวพอไม่มีก็เหงานะพ่อนะแค่เหงานะ แต่จริงๆแล้วมันก็ปวดหัวนะตอนเล็กนะ ไอ้ตัวเล็กอยู่อยู่ไหนลูก เหรอไอ้ไอ้ตัวเล็กมันมีมีช้างไหมพ่อ เหรอบ้านใครอยู่บ้านใคร
บ้านหนูบ้านน้องเขาอยู่ไกลสิบกิโลเลยนะพี่เขาขี่เอามอเตอร์ไซค์มารอผลไม้จากนี่แหละคุณแม่แจกเออ
เหรอ เหรอ อ๋อ
อาฝากชื่อช่องสินุน้องน้ำหวาน
ซื้อช่องอะไรลูกซื้อช่องอะไร ผักน้ำหวานเหรอ เหรอโตยังน้ำหวานโตยัง
น้ำหวานน้องโก้นะคะเยี่ยมยาก
เหรออ๋อแต่แต่เราอยู่ไกลเลยเหรอ แล้วแล้วเราเราเราไลฟ์สดขายไปทั้งคืน ให้พี่ตั้มไปช่วยไหม ให้พี่ตั้มไปช่วยไหมเอาไหม เหรออยู่อยู่ตรงไหนไกลไหม ไกลมากเลยเหรอ มีเบอร์มีเบอร์มีไลน์ไหมโทรศัพท์ เออเอา
เอาให้พี่ตั้มมาช่วยไลฟ์บ้านหนูด้วยนะแม่หาคะแนนสร้างบ้าน
เออมาเดี๋ยวพี่ตั้มไปช่วยไลฟ์ให้มา
ฝากน้องน้ำหวานด้วยนะคะ
พี่ตั้มไปช่วยไลฟ์ให้เพราะว่า เออตอนกลางคืนนะสนุกพี่ตั้มชอบไปไลฟ์ไลฟ์ตอนคืนสนุกดี อ๋อมีแต่เฟซเหรอ อ๋อหนูไม่มีไลน์เหรอ เหรอเฟซเฟซชื่ออะไร เอาไหนไหนกดที่กดที่
เอาเบอร์แม่หนูไงให้เขา
อ๋อน้องเขาก็มี เบอร์แม่เราเหรอ ได้เอาเอาโบกเอาโบกเฟซไปก่อนก็ได้เออ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เออเดี๋ยวพี่ตั้มไปลองไปลองไปปรึกษาแม่ก่อนนะว่าให้พี่ตั้มไปไลฟ์ไหม
เพิ่มเติมได้นะคะคุณพ่อคุณแม่
ถ้าพี่ตั้มไลฟ์ก็ทักมาในเฟซพี่ตั้มนะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวพี่ตั้มจะไปไลฟ์ให้ เออไปช่วยขายผลไม้ เออ น่าเอา แต่บ้านสัญญาณดีไหม อ๋อแม่แม่แม่ก็ไลฟ์อยู่ใช่ไหม อืม อ่ะฝากช่องไว้อีกหนึ่งช่องนะครับเนี่ยน้องเขาก็มาเอาผลหมากรากไม้ทุกวันเลย
เม้นมาคุยได้นะคะคุณพ่อคุณแม่
เราได้คะแนนหรือยังอ่ะ ยัง เหรอโอ้ตายแล้วเอ้า เพื่อนๆน้องยังไม่ได้คะแนนเลยเนี่ย นะมาตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไงยังไงยังเฉยอยู่แล้วเพื่อนๆนะให้น้องสักหน่อย นะคนอื่นเขาร้องเพลงเขาได้กันแล้วนะน้องยังไม่ได้เลยนี่ นะน้องไม่ได้เอาช้างมาใช่ป่ะ
เอาแม่แม่ฝากครอบครัวแม่แดงด้วยนะคะ
อ๋อแต่พี่เห็นบ่อยพี่เห็นบ่อยน้องเขามาเอามาเอาหญ้าบ่อยเพื่อนๆเนอะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
นะ ขยันนะน้องเขาเป็นเด็กขยันนะ นะเพราะว่าคน โอ้เด็กรุ่นผมนี่ป่านนี้ก็โดดน้ำคลองเล่นแล้ว อ๋อเบอร์แม่ใช่ไหม เอาโทรหาพี่เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งเก้าสามเก้า
เอาไว้
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อืมอืม เหรอ
เพิ่มเติมได้นะคะ
สี่ห้าหก อ่าอ่า
ผมไม่มีตังค์ติดไป
อ่าเออสกินมาสกินมา อ๋อพาทิตาสีสันงามใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่
ไม่ได้
บวกไปยังบวกไปยัง
ยังไม่เห็นเลย
ไม่ขึ้นเหรอ อ๋อ หนูลองเอาผู้ก่อคดีมงคลพุทธหนูลองพิมพ์ดิ เออ นะครับอ๋อน้องพระ อ่า
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ วันนี้เงียบเลยนะคะ ควานควานไม่มา <laughs> มาเดินท่านไหนนะคะ
นะสวัสดีทุกท่านครับ
จะเอ็นดูควานของเรา จะป้อนหน้าร้านเพิ่มเติมได้นะคะ
อ๋ออาร์ตเห็นอยู่จ้าแหม
หนูจะป้อนมากในช่องไหน
อาร์ตอาร์ตแหม
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
มีคนเห็นอาร์ตไหมโอ้โห น่ากระเตือนนะ
อื
เหรอ
ม
ไหนเดี๋ยวพี่ตั้มดู ตั้มดู เอาไม่มีเน็ตเหรอ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ไม่มีเน็ตโอ้ตายแล้วเอาเอาเอาเบอร์เอาเบอร์โทรศัพท์มา
ตามหลับตากินแล้ว
เบอร์อะไรนะ เบอร์เบอร์หนูอะเบอร์แม่เบอร์แม่หรือเบอร์หนูก็ได้เออเบอร์หนูก็ได้ เออ เออ ศูนย์เก้าสาม หกสามสอง สอง ศูนย์หกหนึ่ง เบอร์แม่อะไร
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
อ๋อแม่เล็กนะ แล้วหนูชื่ออะไร โก้นะเออแม่เดี๋ยวพี่พิมพ์ว่าแม่น้องโก้ดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเวลานั่นไปพี่ก็ถามไปนะ เออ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 ถ้าแม่บอกให้ไลฟ์ได้ก็โทรบอกโทรบอกพี่ตั้มแล้วกันนะ โอเค นี่ครับเออน้องเขาขยันมารอเอาอาหารทุกวันเลยใช่ใช่ขยันมากเลย อ่าเพื่อนเพื่อนอ่าน้องเขาเงียบนิ่งเลยเอาใครมีสองร้อยคะแนนมา ให้น้องเขาสองร้อยคะแนน นะน้องเขามาไกลด้วยนะ เออนะขยันขยันผมผมมาเห็นเจอน้องหลายเที่ยวแล้ว นะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะเพิ่มเติมได้นะแม่จ๋า
สองร้อยคะแนนสองร้อยคะแนนเดี๋ยวผมไปไปโอนก่อน นะ เช้าน้องตั้มจัดไปสองร้อยคะแนนแล้ว ไอ้หนูกินข้าวยังอะลูก
ตอกแตกตอกแตก
เหรอ อืม เปเปอร์อาร์ตว่าไงจ๊ะ อืมว่าไงจ๊ะสองร้อยคะแนนไหมจ๊ะ นะน้องเขาขยันมากน้องขยันมากผมมาเลยจะเจอน้องเขาน้องเขามีช้างอยู่ที่ที่บ้านแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พาช้างมานะครับแล้วก็ เอ่อมาเอาหญ้าที่นี่ทุกวันเลยนะครับขยันมากเลยขยันมากเลยนะ
มานั่งดูคนเขารักกัน <laughs> มาคุณแม่ปูเป้
เออเป็นเด็กที่ที่ที่ขยันนะครับ
นั่งเฉยๆไม่ได้นะต้องเปย์ด้วย
เออ นะก็ช่วยช่วยกันนะก็อย่าลืมร้านอาหารส่ง
<laughs> สนใจเปย์ไหมคะวันนี้นะคะเริ่มเงียบแล้ว
ผลไม้ส่งนะครับนะอย่าลืมร้านผลไม้ส่งนะครับ อ๋อสองร้อยครับพี่ตั้มพร้อมเพย์พี่ตั้มไหมอ่าได้มาเอ๊สองร้อย
แม่กันกลางกับลูกบนแหลมเขารักกัน
คะแนน ให้กับน้องอะไรนะ
น้องโก้น้องโก้นะคะน้องโก้ได้สองร้อย
น้องโก้นะน้องโก้ขยันเออขอบคุณจ้าไปไปอาร์ตนะเดี๋ยวไปเอาโอนให้น้องโก้ก่อน อ่าน้องโก้ไปรับเลยจากจากจากร้านผลไม้ส่งเพื่อนๆกดติดตามร้านผลไม้ส่งด้วย
อ่ะ อนุมาลูกสองร้อย อ่ะ อ่ะน้องโก้อ่ะอนุหันหน้าไปทางนู้นขอบคุณคุณแม่ทางนู้นขอบคุณคุณแม่ฝั่งนู้นเลย เติมเติมได้นะคะคุณแม่จ๋า อยากเปย์มากแต่งบหมดอ่ะ สาธุบุญด้วยนะคะคุณแม่จ๋า
อ้าวไม่ต้องโอนนะใช้คืนให้ลืมไป
เปย์น้องช้างตลอดทุกวัน
นะโทษทีโทษที
จ้าป้าอะไร ป้าตังสด
ไปกด ไปกดติดตามร้านผลไม้ด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ ร้านนี้เขาจะช่วยเหลือช้างตกงาน
จะไปแล้วเหรอ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
นะครับไปกดติดตามด้วยฝากช่อง
ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านนะคะทั้งของแต่งแม่ปะเปาแล้วก็นะคะอาหารเช้านะคะ
ช่อง อ่าพังป๋องแป๋งแม่เปาเปานะครับนี่แล้วซื้อผลไม้ไม่จำเป็นว่าต้องจะต้องซื้อแจกตรงนี้นะไปทุกบ้านหมู่บ้านช้างนะครับ
เราไปส่งเราไปส่งทุกที่นะ
เรายินดีไปส่งนะครับติดต่อเบอร์โทรศัพท์
ได้ค่ะเราไปส่งทุกที่เลย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ฝากเอ็นดูควันควันของเราได้นะคะที่มารอผลไม้จากผู้ใหญ่ใจบุญ ฝากไปฝากน้องช้างที่บ้านได้
อ่าฝากน้องช้างได้นะครับ
บ้านไหนบ้านไหนที่จะไม่ได้เอาช้างมาควานก็จะมา
อ่านะครับเพราะคือ
ฝากน้องช้างไปให้ที่บ้านได้
นอกจากช้างไม่ต้องมาด้วยก็ ก็จะมีการไปส่งด้วยนะครับหรือควานเขามาเอาเองด้วยนะครับเพื่อนๆนะช่วยสนับสนุนที่เบอร์ศูนย์เอ่อศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสาม หนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสาม
อ่าน้องช้างขอบคุณคุณแม่ฝั่งนู้นขอบคุณแม่ขอบคุณพี่ตั้มด้วยแล้วขอบคุณครับฝั่งนี้
หนึ่งเก้าหกศูนย์ น่าน่ารักมากเลย
ด้วยนะคะ
นี่ได้ข้าวด้วยได้ ได้ข้าวด้วยจากป๋องแปงนี่นะครับ และก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้อร่อยมากนะเพื่อนนะสั่งไปเอ่อจะเหมาเป็นโรงทานได้เลยอร่อยมากเลยผมบอกเลยนะสดสะอาดทุกวันนะครับเนี่ยเรามาทานบ่อยมากนะอร่อยแล้วก็ จะทำโรงทานนะครับ เลี้ยงพี่ช้างน้องช้างนะที่นี่เขารับบริการนะเพื่อนๆนะราคาไม่แพงด้วย <laughs> นะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่
ไปไปครับเดี๋ยวผมไปหาเจ้าเจ้าโอ๊คก่อนพ่อ
เติมเติมได้นะ
ไอ้หนูอย่าลืมโทรมาลูก ครับผม
น้องหวานได้แล้วสองร้อย
อ่ะขอบคุณครับเออเรามี
<laughs> อ่าทีนี้เรามอบหญ้านะคนละหกมัด
เอฟซี เรามีส่วนร่วมนะ
น้องหวานได้หญ้าลูกน้องหวานได้หญ้าจากคุณแม่แฮปปี้กับบัวทองคนละสามสิบ
คนละนิดคนละหน่อย นะ พี่ตั้มก็ไม่ไม่ได้มีเยอะนะเออพี่ตั้มก็ไม่ได้มีเยอะบอกก่อนว่า
แล้วคนคน อ่าแล้วก็ของคุณแม่
เอ้ย เออพี่ตั้มก็
อ่าของคุณแม่นะคะของคุณ
แบ่งแบ่งกันไปเนาะ